อานาปานสติ ละได้เสียซึ่งความฟุ้งซ่าน ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสามประการนี้ สามประการอย่างไรเล่า คือ ความเป็นผู้ว่ายาก ความเป็นผู้มีมิตรชั่ว ความฟุ้งซ่านแห่งจิต ภิกขุทั้งหลาย นี้แล ธรรมสามประการ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสามประการ อันภิกขุพึงทำให้เจริญ เพื่อละธรรมสามประการเหล่านี้ สามประการอย่างไรเล่า คือ ความเป็นผู้ว่าง่าย อันภิกขุพึงให้เจริญ เพื่อละความเป็นผู้ว่ายาก ความเป็นผู้มีมิตรดี อันภิกขุพึงให้เจริญ เพื่อละความเป็นผู้มีมิตรชั่ว อานาปานสติ อันภิกขุพึงให้เจริญ เพื่อละความฟุ้งซ่านแห่งจิต ภิกขุทั้งหลาย นี้แลธรรมสามประการ อันภิกขุพึงทำให้เจริญ เพื่อละธรรมสามประการเหล่านั้น